งามคนงามมาเที่ยวได้
ปกครองรักษา เว้น มันมีคำนี้นะคชาจ๋า
ครับ
เมืองไทยแล้ว สิ้นเนี่ยจะสิ้นเมืองสิ้นก็ได้นะสิ้นเมืองไทยแล้ว ใครอยู่ได้ ชาติไทยคงไร้
ชาติไทยคงไร้
ความ
เสรี
เฮ้ย
เมืองไทยแล้วใครอยู่ได้
สิ้นเมืองไทยแล้วเอองงละ
สิ้นเมืองไทยแล้วใครอยู่ได้ ชาติไทยคงไร้ ความเสรี
ใช่ใช่
ชาติไทยคงไร้
ร้องท่อนไหนไปเนี่ยอะไรคงไร้
ความเสรี
คงไร้
ความเสรี
ชาติไทยคงไร้
ชาติไทยคงไร้
เออ อย่าเป็นไรมันจะหาไม่เจอไม่ใช่อะไรชาติไทยคงไร้ ไปที่รถเลย
เอาโดนเหมือนกันเหรอคะ
อ่ะเคลียร์ด้วยกันอีกที
แต่หนูร้อง
3 4
เกิดเป็นไทยแล้วใจ
ไม่ถูก
ต้องสู้
ใจเย็น
ถิ่นไทยเรารู้เรารักยิ่ง
เรารักยิ่ง
เรารักยิ่ง ศัตรูหน้าไหน ไม่เกรงกริ่ง หากมาช่วงชิง ตายเสียเธอเผ่าไทยเดิมล้วนคนใจเด็ด แกร่งดังเหล็กเพชร ชูชาติเชิญ ต่างรักษาไว้ แดนกำ
แดน
ต่างรักษาไว้ แดนกำแดน
กำเนิด
ต่างรักษาไว้แดนกำแดน
แดนกำเนิ
ต่างรักษาไว้แดนกำเนิด
ด
เกิดเป็นไทยแล้วจำใส่ใจ
เกิดเป็นไทยแล้ว เกิดเป็นโน้ตเนี่ยนะ
เกิดเป็นไทยแล้วจำใส่ใจ
ปกครองรักษา ทำหน้าที่ ห่วงเมืองไทยนี้ ให้ ยยิ่งใหญ่ สิ้นเมืองไทยแล้วใครอยู่ได้ ชาติไทยคงไร้ความเสรี
เผ่าไทยเราพร้อมอาสาสมัคร เด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ยอมชีพพลี
เสียงภัยเสียงภัย
ไทยทั้งพ้องปองความดี ปกป้องปฐพี ตายเพื่อไทย
ลองดูนะ
เป็นไทยแล้ว
ใครไปเอาไมค์มาหน่อยดิลูก ไวเลสกับไอ้
นี่ไวเลส
ไอ้
มีไม้ด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวขออยากฟังไมค์เอ้ยแล้วลำโพงล่ะคะ
อะไรลูก
One two three pair
ไวเลส
ลำโพงหายไปไหน
ไวเลสอยู่ในห้อง voice มีอีกอันนะ
อันนี้ของเบอร์อะไรไม่มีบอก
เกิดเป็นไทยแล้ว